ดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันในมื้อฝนตกรินๆ เด้อ พาเข้าป่ามาหาเห็ดจ้า ไปลุยกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยกันนะจ้า พุ้นอ้ายเตี้ยกำลังเดินมา ปะอ้ายปะ ลุยนำกันเนาะ
ไป
ไป ดอกกำลังขึ้นใหม่เลย งามๆ เลย นี่จ้ะ มีอีกอันหนึ่ง กำลังขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่งาม นี่ เดี๋ยวเลื่อนมาพี่ จ้ะ ทางนี้ ทางนี้ นี่คือดอกเดียวยังไง งามๆ เลย มีดอกน้อยอยู่ข้างล่าง ตกแล้ว จ้ะ มันบานวางอยู่เลย สองดอก จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แมงกือกำลังไต่มาพอดีเลย ดูสิ อะไรเอ่ย ดูสิ ตุปุติปิเลย เป็นจุ่มเลยจ้ะ นี่ ดอกน้อยมันเอาไว้ก่อน นี่ ดอกยางใหญ่เลยพี่น้อง อยู่ข้างทางเลย อยู่ใต้ไม้มันจ้ะ ดีขนาด ดอกอวบๆ อันๆ เลย อันนี้ก็อยู่ข้างทางเลยจ้า โอ้ย งามๆ เลยอ่ะ มึงจ้ะ เปิดออกแล้ว นี่สองดอกด้วย โอ้ย ตูมงามแฮง มึงจิล่ะ ขายาวๆ เช่นกัน ต้องมาเปิดเครือใหม่เบิ่ง เฮ้ย มีแต่ดอกตูมๆ งามๆ นี่ สองสามดอกอยู่นำกันเลยบัดนี้ เอา เก็บครับ เก็บ แมงกือกับเฝ้า นี่ สุดยอด โอ้ย ผุ่น แมงกือกินหมดแล้ว ดอกนี้แม่คือกัดกิน เหลือนิดนึงเอง โอ้ ผุ่น เดี๋ยวไปเอาดอกงามผุ่น
อยู่
ยังได้อยู่เนาะ มันแข็งเนาะ
โอ้
เอานี่
อันนี้ก็ถือกัดคือกัน กินไปเสี้ยวหนึ่ง
แมงกือมันก็หลายเนาะ
มันก็หิว
ดูสภาพพี่น้อง ถนน ถนนเปียกหมดค่ะ เจ๊แม่นหมาน มายามใดก็ฝนตกห่ำ โอ้ย มึงเฮ็ดบัดนี้ เอาอ้าย มาสรุปผลงานเนี่ย
เห็ดงามงามพี่น้อง
เห็ดงามแฮง มีดอกตุ้มๆ เด้อ อยู่ข้างล่างก็ตุ้มคักเนาะอ้ายเนาะ
แต่ว่า
โอ้ย เสียดาย
มันเปียก พอแต่ฝน
เบิ่งพื้น เบิ่งพื้น
เห็ดก็เริ่มยุบ
ไปบ่เป็นเลยเฮา ก็เลยต้องออกจากป่าแล้วค่ะ หาได้แค่แป๊บเดียว เนาะ ไป บ่เป็นหยัง เฮาก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ
แกงอยู่ดอก
มื้อนี้ก็พิกัดคำเขื่อนแก้วเหมือนเดิมจ้า ขออนุญาตบ่แจ้งพิกัดเนาะ เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นเป็นป่าชุมชน เพิ่นก็ขอร้องไว้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าเครียดให้กันเด้อ ก็อย่าว่าหยังกัน เฮาก็สิลาพี่ลาน้องไป ช่วงสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยนำเด้อค่ะเด้อ ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ ก่อนสิฝนสิตกห่ำแฮงกว่านี้ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ซื้อน้ำแข็งไปเนาะ